กดไหลย้อนค่ะหายใจไม่ออกติดตรงนี้ตัดสินใจไปหาหมอค่ะหมอก็ให้ยามาทานอยู่ประมาณห้าหปีที่หนัหนกๆที่หมอรักษาค่ะแต่ว่าทานยามันก็เยอะมากกินแล้วเราก็ง่วงทํางานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลาแล้วก็เจอการซับซ้อน,นอยู่ตลอดเวลาแต่ก็หาสาเหตุไม่ได้แต่รู้ว่าแต่ตัวเองเป็นกดไหลย้อนกดไหลย้อนอยู่อย่างนั้นค่ะเขาบอกถ้ากดไหลย้อน กินตัวนี้ไปเขาบอกนั้นก็เลยตัดสินใจกินจับเวลาดูตัวเองประมาณ17นาทีค่ะท้องตัวเองมันจะหายหายหายไปมันปกติทุกอย่างแล้วทีนี้เราหายใจออกแบบกว้าง1ิปีนี้เราไม่เคยหายใจได้อย่างนี้เลยมันเป็นครั้งแรกที่ว่ามันเหมือนอะไรเราหายเหมือนจะตับไตใส่พุงเราหายไปในหมดมันมีแต่ว่างๆให้เราหายใจเป็นลมออกมาออกมาอย่างนี้ค่ะ สิบกว่าปีนี้ไม่เคยไม่เคยมีอะไรปฏิหารเหมือนวันนี้ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ยังสงสัยอยูม่มันยาอะไรกันแน่ที่ว่าทําให้เราหายใจได้ดีขนาดนี้อนะ่ะชีวิตเราก็ฝันลมๆแลง้ลงๆไม่รู้ว่าจะอยู่ได้แค่ไหนเพราะเราทุกทรมานมาก่อนเราก็อยากให้คนอื่นพ้นทุกทรมานที่ว่าเจ็บปวดเรื่องพวกกวดไลย้อนค่ะอยากให้เขาได้ทามอยากให้เขาได้หายเหมือนเราตอนนี้มันยังมีชีวิตไปอีกนานมีความสดชื่นมีความ บอกบอกไม่ถูกค่ะมันเยอะค่ะสิ่งที่เราได้รับจากตรงนี้ที่ว่าชีวิตใหม่เรากลับมาด้รางวัลมาคือตัวนี้ใช่ครับคุณประโยชน์ของมันคือไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริงรนะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทาเพราะว่า ไอ้ยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมกับในกระเพาะอาหารได้นะครับในในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ายาตัวนี้นะครับเราเราทำเป็นแค่มินชันได้อยู่รูปของไมเซลซึ่งอนุมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนโน,นะฮะ,ะมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอ้ไอ้ร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโต <S S S ัวไข่ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกดกรดเกลือหรือไอโดโคลิกออกมาก็ทำให้ปริมาณของกรดมันเยอะก็เรียกไอเปอร์เอซิด นะครับเรียกว่าเกิดที่สูงไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของขในไปเป็นที่ต้นตอเลยต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพลรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทําให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลังไส้ตรงขายก็ลดลงนะครับแล้วทาให้กดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุอันนี้มีออยด้วยมีอยเรียบร้อยแล้วทกอ่างานเรบร้เพราะว่าังนั้นเราเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผิดพังที่ยังไม่สมบูรณ์อันนี้คือมีวางขายแล้วครับผม เคร่มาแม็กซ์นอก,นอก,นอกนาจากนั้นที่ผมจะทําเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังําทเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการเด็กการพกพาไปไหนแล้วว่าคุณประโยชน์เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันนี่แคที่เร,เ,รเราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มทันนี้้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะดุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์ไปเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด